เอาละ สวัสดีนะครับทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ Channel PunzaHoney นะครับ อยู่กันอีกครั้งหนึ่งกับเกม Bloons td ภาค หก ครับผม โอเค ในวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะมี Challenge แบบไหนรอเรากันอยู่นะ ช่วงนี้นะครับผมจะเล่นเกมนี้ในคอมแล้วนะ เพราะฉะนั้นก็ อาจจะมีเรื่องความกว้างหรือว่ารูปแบบของหน้าจอเนี่ยมันอาจจะแตกต่างไปบ้าง หวังว่าทุกคนจะเข้าใจกันนะครับ โอเค ด่านนี้ครับชื่อด่านว่า Senara Challenge อย่างนั้นนะครับผม ให้เล่นได้อย่างละสองตัว แต่ว่าให้ tier ค่อนข้างสูงนะ แล้วก็ให้ hero ที่แบบ แข็งแกร่งมากสำหรับด่านนี้มา เพราะฉะนั้นผมรู้สึกสบายใจ โอ้โห ให้ดูอิดให้ดูอิด tier ที่แบบว่าน่ารักสุดๆมาด้วย โอ้โห Dart Monkey ก็ให้ tier ที่น่ารัก การเงินคงมาจาก Druid หรือ Engineer ก็ได้ ดูดีกว่า ปะ ด่านนี้บอกเลยหวานหมูครับ หวานหมู ด่านแรกเนี่ยเรายังสร้าง hero ไม่ได้ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะปล่อยให้น้ำเนี่ยมันทำทำหน้าที่ของเขาไป เราก็จะซื้อ hero ได้ ด่านนี้ให้เล่นถึงด่าน หกสิบเก้า นะ แต่ เราจะไปให้ถึงด่าน หนึ่งร้อย กันครับ ซื้อ hero ได้แล้ว และตำแหน่งของ hero ตรงกลางนี่ค่อนข้างดีนะ ผมบอกเลย เอ๊ะ Crossbow Master จะวางไว้ตรงไหนดี วางไว้ตำแหน่งแบบแปลกๆ เออตรงนี้ได้หนึ่ง ถ้าได้ก็วางไป แต่แปลกแต่มีความหมาย เออ คือมันต้องมีตัว Dart เนี่ยมาคอยช่วยบ้าง โอเคครับ วาง Dart ไปสองตัว สุดท้ายตอนนี้ เอ๊ะจะวางอะไรต่อ ในใจของผมอะถ้าถ้าเราซื้อ Druid ได้เร็วเท่าไหร่ยิ่งดี ยิ่งเร็วยิ่งดี เพราะฉะนั้นก็ จัดเลยก็ได้ เพราะว่า Druid มันก็ช่วยป้องกันได้โอเคเหมือนกัน โอเคนะ เอา Druid มา ไปยัง Druid ตัวนี้ของผมนี่จะต้องเป็นสายกลางครับ แต่ทีมนี้ขาดอะไรครับทุกคน ถ้าทุกคนสังเกตมาสักพัก ทีมนี้ขาดการต่อสู้กับพรางตัว เพราะฉะนั้นเดี๋ยว Dart Monkey เนี่ย เดี๋ยวเราจะต้องอัปเกรดให้เขามองเห็นพรางตัวก่อน ซึ่งกว่าจะได้ Druid สายเงินเนี่ยมันค่อนข้างนาน จะลองเก็บเงินไปดูไหม sniper ไว้ก่อนเลย ลองเก็บเงินไปดูก่อน ไว้ เห็น Druid แบบนี้เขาก็มีความสามารถในการต่อสู้กับ Bloon ได้โอเค แล้วก็ให้เงินพอได้บ้าง ไม่ได้แบบว่าหวือหวาดีที่สุด แต่จริงๆด่านนี้มีการเงินอีกตัวหนึ่ง นั่นก็คือเจ้า Engineer สาย Bloon Trap แต่ว่าถ้าจะเล่น Bloon Trap ในด่านนี้เนี่ย มันหาตำแหน่งวาง ค่อนข้างลำบาก และเราก็ต้องการ Banana Farmer ด้วย ผมก็เลยเลือกที่จะไม่เอา เลือกใช้เป็น Druid นี่แหละ เป็นตัวหลัก และ Druid ถ้ามีสายกลางปุ๊บ การต่อสู้กับ Bloon ก็จะง่ายขึ้น เดี๋ยวคลิปนี้ฝากบอกหน่อยนะครับว่าเสียงในเกมเสียงในเกมต่างๆเลยอะไรอย่างเงี้ยมันโอเคหรือเปล่า ผมจะได้ค่อยปรับในภายหน้า เพราะว่านี่ก็เป็นอีกอีกหนึ่งครั้งในไม่กี่ครั้งที่แบบว่าผมอัดในคอมอะนะ ผมรู้สึกว่าอัดในคอมแล้วหน้าจอมันดูแบบ มันดูยิ่งใหญ่ดี แล้วก็อัดง่ายไม่ต้อง render ด้วยครับ เราใช้แค่ตัวอัดหน้าจอจบเลย <laughs> ในมือถือเดี๋ยวค่อยเล่นตอนที่แบบว่าผมไปข้างนอกแล้วไม่มี option ในการอัดก็จะใช้มือถือ แต่ถ้ามีใช้คอมดีกว่านะ ตอนนี้เนี่ย hero ตัวเนี้ยมันจะเจ๋งมากถ้ามันอยู่ตรงกลางของ map แบบเนี้ย เพราะความสามารถ stun มัน stun รอบตัวใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวมันมาใช้แบบตอนที่มันอยู่ตรงกลาง น่าจะโหดอยู่ ตอนนี้ต้องเก็บเงินให้ได้ ห้าพันครับ ถ้าใช้ hero เป็นตัวหลักในการป้องกันก็ถือว่าโอเค เลเวลขึ้นอีกเลเวลหนึ่งก็ตีเหล็กเป็น เขาตีพังตัวเป็นอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็ยังยังพอช่วยต่อสู้กับพลังตัวได้บ้าง ก็เนี่ย ตัวอื่นต้องให้ดาร์ตคอยช่วย แต่ สองตัวนี้นี่เดี๋ยวในอนาคตจะกลายเป็น crossbow master ให้กับผมนะครับ สองตัวเลยทั้งคู่เลย ตอนนี้ผมพยายามเก็บตังค์ซื้อ Druid tier สี่มาให้ได้ก่อน เพื่อเพิ่มการได้เงินขึ้นมาอีกนิดนึง แล้วก็เพิ่มการป้องกันวางไอ้ที่จับของเขาอะที่มันจับหนามตรงเนี้ย มันจะมีได้ สองอัน ก็ช่วยการต่อสู้กับเซรามิกได้มากขึ้น แล้วก็ถ้าเป็นถ้าเป็นไปได้นะ โอ้โห พยายามซื้อให้เขาเป็น tier ห้าให้ได้ครับ จะสวยมาก แต่ทีมนี้ข้อเสียอีกข้อหนึ่งก็มีนะ เขาไม่สามารถสู้โมแอปได้ได้ดีพอ ไม่ดีพอจริงๆ แต่ไม่เป็นไร ลองดู ไม่เสียหาย เดี๋ยวใกล้จะได้ ห้าพัน แล้ว ก็จะได้รับความสามารถในการได้เงินเพิ่มขึ้นมาในด่านนี้นะครับ แล้วก็เพิ่มความสามารถในการจับเพิ่มด้วย สวยเลย โอเค ตอนนี้เรามีสอง option หนึ่ง ซื้อ Druid เพิ่มอีกตัวหนึ่ง กับ สอง ซื้อตัวป้องกันที่เอาไว้ต่อสู้กับโมแอป ก็รู้สึกว่า option โมแอปจะเป็นอะไรที่สมควรจะทำมากกว่า แต่ก็ไม่รู้แฮะ เราจะอัพดาร์ขึ้นมาก่อนก็ได้ หรือจะเอาเงินจาก Druid ก่อนก็ได้เช่นกัน ตอนนี้ผมมีสอง option อย่างที่บอก เอาเป็นว่าเราอัพไปก่อนแล้วกันดาร์ตเราดาร์ตเป็นตัวช่วยสู้ก็ได้อ่าให้เขาช่วยสู้กับโมแอปครับ แต่ไม่รู้ว่าจะเพียงพอหรือเปล่า แต่ถ้าไม่พอเราสามารถออกเกมแล้วก็เริ่มใหม่ได้ เพราะฉะนั้นลองได้ครับ ตราบใดที่เราไม่ได้เล่น co-op เราสามารถลองได้เสมอ ปลอดภัยด้วย โอเค ผมจะติต่างว่ามันพอแล้วกันนะ เพราะฉะนั้นผมจะซื้อ Druid เพิ่มอีกตัวหนึ่ง เป็นตัวให้เงินของผมในด่านนี้ เพิ่มขึ้นมาอีกตัวหนึ่งทันที ให้มันช่วยจับ ให้มันช่วยจับแบบพวกเซรามิก จะได้ไม่มีปัญหา อันนี้คือผมกลายเป็นว่าแบบผมกึ่งกึ่งมั่นใจว่า ผมสามารถชนะด่าน สี่สิบ ได้นะ ผมเลยเล่นแบบเนี้ย หรือว่าจะอัพเป็น Sharpshooter งั้นผมเก็บเงินก่อนแล้วกัน ถ้าไม่พอผมออกซื้อ Sharpshooter แต่ถ้าพอผมอัปเกรดให้เขาเป็น tier สี่ แล้วรอซื้อ tier ห้า ถ้าได้นะ ไม่น่าได้หรอก ก็ก็ลองดูก็ไม่เสียหาย ยิ่งเล่นคนเดียวอย่างนี้ยิ่งสบายครับ กดเงินขึ้นมา เราจะเก็บเงินไปก่อน จนถึงด่าน สี่สิบ เพื่อลองดูว่ามันไหวไหม ถ้าไหวนี่สวยเลยนะ แต่ถ้าไม่ไหวเรามีเงินอยู่ สี่พัน เราซื้อ Sharpshooter ได้สองตัว ถ้าเป็น Sharpshooter แล้วก็ ผมเชื่อใจมากขึ้น ว่าเขาจะสามารถป้องกันได้ครับผม โอเคด่าน สี่สิบ มาแล้ว จริงๆเรามีความสามารถในการ stun ไหวแฮะ โอเค ถ้าไหวก็เงินมา สวยงาม ผมว่าเสียงเพลงในเกมค่อนข้างเบาเนาะ เพิ่มหน่อยดีกว่า ไม่ค่อยได้ยินแล้วรู้สึก รู้สึกเหงา แต่ถ้าถ้าถ้าผมเพิ่มมาแล้วดังไปบอกด้วยนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าความ match ของเสียงผมกับเสียงในเกมเป็นไง ผมไม่ค่อยเก่งเรื่อง อ่าปรับแต่ง edit อะไรพวกเนี้ย ผมจะต้องขอรบกวนนิดนึง <coughs> พวกเซรามิกมักจะแพ้ทางดูอิดสายนี้มากๆเลยครับ เพราะมันจับตายเลย การให้เงินอันเนี้ย ผมเข้าใจว่ามันให้น้อยมาก tier สี่ Druid ให้เงินน้อยมาก <coughs> ขออภัยครับ แต่ถ้าเขาเป็น tier ห้าเมื่อไหร่อะ ทั้งการให้เงินและการป้องกันจะพัฒนาขึ้น แบบสวยงามเลย มันจะเป็นอีกระดับของความแข็งแกร่งเลยครับ ตอนนี้ก็กด skill ไปเรื่อยๆนะ ตัวพังตัวให้ crossbow กับ hero ช่วยกัน crossbow ก็ช่วยยิง กดเงิน ลองเก็บเงินให้ได้ สามหมื่นห้า สามหมื่นห้าครึ่งหนึ่งก็คือ หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ใช่ไหม ใกล้จะถึงครึ่งทางแล้ว แต่ไม่น่าไหวแฮะ เรื่องการป้องกัน อาจจะไหวก็ได้ เรายังมีความสามารถของ hero คอยกด slow ได้อยู่ ไม่ใช่ slow สิ stun เออ stun แบบหลายครั้งด้วย เนี่ย ตัวเซรามิกมันจะโดนดูอิดจับเลยครับ และก็ต้องมอบอะถ้าโดนจับคือต้องมอบเลย hero เรายังตีโมแอปไม่เป็น <coughs> ถ้าตีเป็นเมื่อไหร่ ผมจะลองไม่กด skill ดู โอเค ไม่กด skill ก็ชนะครับ อย่างนี้สบายใจมากขึ้น เก็บตังค์ต่อ สามหมื่นห้าพัน ขาดอีกประมาณหมื่นหนึ่ง คือถ้ามันพังมันเสร็จ มันถูกทั้ง hero จับได้แล้วมันก็ถูกทั้ง Druid จับได้ มีแต่คนแบบอยากจะจับมันมาก แต่ด่านนี้เป็นด่านพรางตัว ถ้าไม่ใช่พรางตัว ต้องให้ hero จัดการคนเดียว ผมว่าผมสามารถที่จะซื้อ tier ห้าได้ก่อนด่าน ห้าสิบเก้า นะ ขอ stun หน่อย ขอ stun หน่อย ไม่งั้นถ้าไม่ไหวจริงๆ แล้วอยากได้การป้องกันดีๆ อัพ Crossbow Master ซื้อได้ ซื้อได้ เงินที่มีอยู่ตอนนี้ซื้อได้ รอให้มันมาตรงกลางก่อน แล้วก็ stun stun ขอให้มันพังระดับหนึ่งเท่านั้นแหละ มันก็จะเสร็จผม ตอนนี้ต้องใช้ความพยายามแบบนี้ไปก่อน เพื่ออนาคตในแบบอันใกล้ที่จะถึงเนี่ยแหละ ถ้าเราอยากไปให้ได้ไกลๆ พยายามนึกถึงการสร้าง tier ห้าออกมาในด่านนี้ให้ได้ แล้วถ้าจะให้ดี เล่น tier ห้าที่เขาให้เงินเป็น แล้วเราก็ใกล้ได้ละ tier ห้า Spirit of the Forest สามารถให้เงินได้ครับผม และเราก็ได้มาแล้ว แล้วก็เสริมการป้องกันได้อย่างดี ดูความข้น ดูความข้นของหนามครับ นี่มันคือความ ความหนาของแบบสุดยอดจริงๆ เพราะมันวนหลายรอบตรงนี้ดูหนามดิครับ หนามนี่น่ากลัวมาก <laughs> หนามนี่น่ากลัวจริงๆ โอ้โห ใช้ได้ใช้ได้ โอ้โห ผมแบบเห็นตรงนี้แล้วมันรู้สึกแบบดุ หนามดุจริง มา เอา Sharpshooter สองตัวนี้เดี๋ยวต้องกลายเป็น tier ห้าให้กับผมนะ Crossbow Master ถ้ามีเงินอย่างเงี้ยคุณอยากให้มันมาตรงหนามตรงกลางนี่จังเลย เหมือนมังกรเลยนะ เหมือนไล่มังกรอ่ะ เท่ ยากมากที่มันจะผ่านได้ คือตรงกลางนี่นรกเลยครับ สำหรับมันอะนรกเลยครับ ไม่มีใครมาตรงกลางได้เลยนะ เพราะว่าหนามด่านเนี้ยมันทั้งเป็นทางเข้าแล้วก็เป็นทางออกในเวลาเดียวกัน ทั้งตรงปลายตรงต้นเนี่ย ข้างหลังข้างหน้าตรงเนี้ย มันโดน มันโดนหนามแบบสองชั้นไปแล้วไง แต่ไอการวนตรงกลางของด่านเนี้ยมันวนมากกว่า สี่ห้ารอบด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นนะ ตรงกลางนี่คือซุปเปอร์อะ บอกเลยว่าซุปเปอร์ ซุปเปอร์ขาไก่เลยครับ เห็นเซรามิกปื๊ดแป๊บเดียวหายไปเลย ละลายครับ จริงๆเราชนะแล้วเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลย <laughs> แข็งแกร่งเวอร์ ชอบ หนามลายมังกรครับ เท่ดีจริงๆ พอมาตรงกลางได้เมื่อไหร่นะ ละลายแบบเละแน่ๆ จืด แล้วมี hero จับอีก โอ้โห ถ้าได้ Crossbow Master สองตัวอีก ไม่อยาก ไม่อยากจะคิดเลยครับว่าบลูนมันจะทรมานขนาดไหน แค่นี้ก็ทรมานแล้วนะ <laughs> ด่านนี้ Spirit of the Forest ได้แสดงพลังแบบเต็มเต็มอ่ะ เกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ครับ กับหนามหลายชั้นแบบเนี้ย เกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ถ้าเขาอยู่ตรงกลางนี่หนามตรงกลางมันจะข้นขนาดไหนแต่แค่นี้ก็พอแล้วนะ เพราะตรงกลางเป็น hero จะดีกว่า สำหรับท่า stun นี้โดยเฉพาะเลยเห็นไหมมันวงตรงกลางมันจะได้โดนแบบ เต็มๆเอาละเรามีเงินพอที่จะซื้อ Crossbow Master แต่ ผมลองไม่ซื้อดูไหม ผมลองปล่อยไปดูก่อนแล้วกันว่า หนามตรงกลางที่มันหลายชั้นเนี่ยมันจะช่วยการป้องกัน ได้มากขนาดไหนเดี๋ยวมาดูกันไปพร้อมๆกันดีกว่าผมก็อยากรู้ <coughs> ผมก็อยากรู้ วืด คือมันไม่ใช่แค่โดนพวกหนามจับอะไรอย่างเงี้ย hero ก็ช่วยด้วย crossbow ก็ช่วยยิง พวกนี้เก็บเงินไปก่อนด่านหกสิบเก้าแล้วเนี่ยผมไม่เจออะไรเลยครับด่านหกสิบเก้าเป็นด่านว่างเปล่าครับเราเล่นนะมันโผล่มาแต่มันตายทันที ก็เรียบร้อยครับเสร็จโจไปไปต่อให้ถึงด่านร้อยกันน่าจะได้อยู่แล้วโอ้โหด่านนี้นี่สุดจริง <laughs> นานๆทีจะเจอหนามแบบเนี้ย หาโอกาสใช้กันได้ก็ หยิบมาใช้กันได้นะ แข็งแกร่ง อันนี้โอ้โหเล่นสายบอมได้ก็ โหดไปอีกแบบ เราจะทำให้ด่านนี้เป็นด่านนะที่แบบว่าน่าร้องไห้ของเราบลูนเสียงได้เลยครับ แหม เรามีเงิน สี่หมื่น กว่าเก็บเงินอีกนิดนึง Crossbow Master จะมาได้ทั้งคู่เลยซื้อได้แบบป้องปั้งไปเลย แต่เก็บเงินไปก่อนตัวนี้มันเก็บเงินได้น้อยอ่ะเราอัพไป ห้าพัน แต่ว่าได้เงินแค่ สี่พัน กว่าตัวนี้ สองหมื่น tier ห้าคุ้ม tier สี่ให้เงินไม่ดีมากๆเป็นตัวหนึ่งในตัวที่ให้เงินได้ยากมากมันต้องใช้ combo กับ Banana Farm ถ้าไม่มี Banana Farm มันจะให้เงินแบบ ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ แต่ถ้ามีมันจะเร่ง process ของการให้เงินอ่ะดีขึ้นมากเลยทีเดียว เซรามิกคุณสู้ผมไม่ได้หรอกครับบลูนธรรมดาไม่มีสิทธิ์ที่จะผ่านผมได้แน่ มันต้องเอาเรือบินมาแต่เรือบินก็ถูกตอดอย่างหนักก่อนที่มันจะเข้ามาตรงกลางแล้วไง แต่พอมาตรงกลางก็คือแบบ ผมเชื่อถ้ามันมาปุ๊บมันอยากจะเดินกลับทันทีแน่ๆ ฉันมาทำอะไรที่นี่ โอ้ถ้าอัพอันนี้เป็นเลเวลอีกเลเวลหนึ่งสิบสี่ปุ๊บ มันสามารถจับโมแอปได้ แต่ตอนนี้ไม่เป็นไร จำนวนมาเยอะยังไงมันก็เสร็จผม เขาใช้จำนวนสู้ผมไม่ได้เขาต้องใช้ความแข็งแกร่งหนึ่งตัวสู้กับผม ซึ่งอันนั้นแล้วแต่บลูนนะว่าเขาจะ หาวิธีแก้ไขตัวเขากันได้ยังไงผมมีการป้องกันของผมแบบนี้ที่เหลือแล้วแต่เขาแล้ว แต่เราก็รู้อยู่แล้วแหละว่า ยากมากที่จะผ่านเนี่ยพอขอได้สะกิดหนามตรงกลางปุ๊บ แทบจะแตกให้ได้ครับระเบิด บลูนธรรมดาทำอะไรเราไม่ได้ hero จะเลเวลยัง อีกนิดนึง จบด่านเนี้ยน่าจะ level up ก็จะจับโมแอปได้ละเรือบินสีฟ้าก็จะโดน hero ตัวนี้ขยี้ทิ้งได้ แต่ต้องเลเวลขึ้นอีกนิดนึงก่อน ผมไม่ใช้เงินในการอัพเลเวลแน่ ผมเชื่อว่าเขาสามารถอัพได้ด้วยตัวเองอยู่แล้ว ถือว่าเป็น hero ที่ใช้เลเวลเยอะนะ เจ้าทรายเนี่ย โอเค ทีนี้จับโมแอปได้แล้วครับ บี เอฟ บี ยังจับไม่ได้ แต่ถ้าพังปุ๊บ โมแอปที่อยู่ข้างในโดน เนี่ยโดนละ งือปัง งือปัง เอาอีกไหม ข้องใจก็โดนอีกได้นะ งือ ปัง <laughs> ในอนาคตมันจับได้ ครบถ้วน ซี เอ็ม จี ก็ไม่รอด นี่นะผมไม่ได้เอาการป้องกันเพิ่มอะไรเลยเนี่ย มันยังป้องกันให้ผมมาได้จนถึงด่าน แปดสิบ สบายดีจริงๆ มา ซี เอ็ม จี ตัวแบบนี้นั่นแหละ มีโอกาสที่จะอยู่ได้นานกว่าคนอื่นๆหน่อย <coughs> เขากำลังพยายามเดินทางมาครับ เริ่มโดนดูอิดโจมตีใส่ แสดงความรู้จัก แล้วก็เขากำลังเข้ามาที่หนามข้นตรงกลางของผม หนามตรงนี้คือซุปเปอร์ข้นแตะปุ๊บแทบจะแตกให้ได้ครับ โอ้โห โหดจริงจัง ผมบอกเลยว่าโหดจริงจัง แม่ น่ารักดีจริงๆ แต่การป้องกันก็เริ่มที่จะ ต้องการการเสริมเพิ่มเติมขึ้นมาแล้วนะ เจ้าใครดี น้ำแข็งได้แค่ tier สี่ผมขอไม่เล่น อ่า นินจาน่าเล่น นินจาไว้สักฝั่งนึง ตัวนี้ตีพังตัวไม่เป็น ขออนุญาตไม่เล่น Engineer ไม่เอา เอาเชมิสน่าสน แต่ถ้าเป็น sniper ก็ได้ทั้งคู่นะ เพราะว่าเล่นสายบนและสายล่าง แต่ sniper มันจะวางตรงไหนก็ได้ครับ มันไม่จำเป็น ผมวางไว้ตรงนี้ วาง layout เอาไว้ก่อน เอาไปเป็น strong ซะ แล้วก็วางไว้อีกแค่ครึ่งทาง วางไว้แบบไกลๆเลยตรงจุดที่แบบว่าไม่จำเป็นอะ sniper ยิง strong ทั้งคู่เลยดีกว่า โดนจับแล้วก็ตุ้มตั้ม เละ ทิป ผมอัพเป็น crossbow master ไปเลยแล้วกันนะ อืม อืม โอเค ทีนี้การป้องกันของเราน่ากลัวมากขึ้น เยอะเลยทีเดียวเชียว เอาล่ะสำหรับ sniper ตัวแรกขอเป็นสายบนก่อน tier ห้าทีเดียวเปี้ยงเลย <coughs> <coughs> พวกเรือบินยิ่งใช้ชีวิตอยู่ยากมากขึ้นครับ ส่วนตัวนี้เอาให้มองเห็นพรางตัว แล้วก็เอาให้เร็วปี๊ด ตัวนี้แนะนำให้ยิงเป็น first ดีกว่า เพราะว่าถ้ายิง strong แล้วมันเอาพวกแบบตัวเหล็กอะไรมา มันอาจจะยิงได้ไม่ดีนะ มันต้องยิงตัวธรรมดา sniper สายล่าง tier ห้าเนี่ยใช้เงินไม่ได้เยอะเท่าไหร่ แป๊บเดียวก็ได้แล้วครับ หมื่นสี่เอง แตกต่างกับ สามหมื่นห้าพัน กับ สองหมื่น กว่าใช่ไหมล่ะ ก็ถือว่าโอเคนะ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ค่อนข้างเก่งดีด้วย เชื่อถือได้เยอะ ปิง จะหมื่นสี่แล้วครับ พังอีกแค่ตัวเดียวก็จบละ ยิง จะยิงใครก็ได้ ขอแค่เขาเริ่มพังก็นี่ครับ เป็น tier ห้า ยิง ยิงเร็วยิ่งขึ้นไปอีก โหดร้าย ทีมเรานี่มันทั้งโหดร้ายจริงๆ ถ้าเพิ่มตัวนี้เข้าไปยิ่งโหดร้ายเข้าไปอีก อย่าพยายามอยากได้แบบว่าจุดที่ แต่ว่าผมว่าเงินไม่พอหรอก อืม เงินเรามีอยู่น้อยมาก เงินไม่พอ เพราะฉะนั้น จบแค่นี้ก็ยังพอได้นะเนี่ย หรือจะสร้างเป็นนินจา tier tier สายล่างขึ้นมา ก็ได้เหมือนกันนะ วางเข้าไป ไม่ซีเรียสแล้วกัน ตอนนี้เนี่ยตัว ระดับแบบ บี เอฟ วี ก็สามารถโดน hero จับได้แล้ว ด่าน เก้าสิบ ครับ อยากได้ tier สี่ อย่างน้อยนะ ต้องเป็น tier สี่ ก็สองตัวก็ถือว่าโอเคแล้ว โยนระเบิดติดได้แล้วก็สามารถ stun ก็สวย สวยงามมาก ทุกคนช่วยโจมตีกันได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะหนามหนามข้น ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ของผมเนี่ย สุดยอดเลยครับ โอเค เปี้ยง โอเค จับบึบเดินมาจับหมับ เดินมาจับหมับ อย่าแล้ว ดี ดี ที ที่มีความน่ากลัวเล็กน้อยนะ เพราะ hero เราเลเวลมันยังไม่สูงพอ ที่จะจับได้ แต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็ถ้าเราอัปเกรดเขาอะได้แน่ เอาปะล่ะ ต้องอัพไปให้ถึงเลเวล ยี่สิบ เสื่อมจีก็เสื่อมจีเถอะ กับ ดี ดี ที อ่ะ สองตัวนี้คือจะเสร็จเลย ถ้าเขาเลเวล hero ตัวนี้ถ้าเลเวลเต็มอ่ะ การกด skill ที่สองของเขามันเป็นอะไรที่น่ากลัวมาก เปียงปัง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  ดี ดี ที ก็น่ากลัวนะไม่ได้ไม่ได้แปลว่าแบบ ผมจะสามารถต่อสู้ได้สบายขนาดนั้นแต่จริงๆมันก็มีวิธี ถ้าไม่ไหวค่อยใช้แล้วกัน ผมต้องทำลายไม่จำเป็นฮะชนะ <laughs> ชนะไม่จำเป็นครับ สิบเก้ามา <coughs> เนี่ยได้นี่แล้ว stun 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 มันเหมาะมากที่อยู่กลาง map เจ้าเนี่ย โอเค เดี๋ยว up ให้กลายเป็น tier ห้าเอ้ยไม่ใช่ครับให้กลายเป็นเลเวลยี่สิบ จะโหดสุดๆเลยครับ เยี่ยม จับมันซะมันมาทางซ้ายจับมันซะ ชนะแล้ว แหมด่านเก้าเจ็ดน่าสงสารเขานะ และตอนนี้เขาปลดล็อกท่าสุดท้ายเนี่ย skill ที่สองของ hero เนี่ย ทำลายทั้ง map ครับ จับหมับทีเดียวตายแน่นอน ใครโดนจับก็คือไม่ต้องคิดอะไรแล้ว คุณแพ้แล้ว มันจะรอดได้ไหมเนี่ยมันรอดไม่ได้ครับมันโดนจับแล้วก็ระเบิด hero ตัวนี้น่าทำ damage ได้เยอะกว่ากัน สี่แสนใช้ได้ดูอิตัวนี้ หกแสนโอเค ไม่จำเป็นต้องใช้ skill ใดๆทั้งสิ้นนะ แต่น่าเสียดายในด่านร้อย hero ตัวนี้ยังจับไม่ได้นะ แต่ก็มีทุกคนช่วยกันยิงครับ Crossbow Master นินจาติดระเบิด sniper หนามอีก แป๊บเดียว สบายมาก พังปุ๊บกด skill จับตายแน่ๆแต่ cooldown นานนิดนึง ปังได้รางวัลเป็น Insta Monkey Ice Monkey หนึ่งศูนย์สองครับ ก็ถือว่าใช้ได้ ด่านนี้ถ้าจะให้ผมอัปเกรดให้โหดสุดๆก็คือต้องเอานินจาตัวหนึ่งให้กลายเป็น tier ห้าก่อน ก็ฝั่งซ้ายนี้ก็ได้หรือฝั่งขวาก็ได้ เดี๋ยวนะถ้าจะวางให้ดีหรอ ควรจะวางตรงจุดที่เขาสามารถวาง Alchemist buff ได้เช่นตรงนี้ ก็ทำได้นะ ใส่ buff ครับ โดนแปะน้ำยาเข้าไป นินจาก็จะบ้าคลั่งมากขึ้นโหเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เพราะฉะนั้นหยุดมันทั้ง map ดีกว่าถ้าไม่อยากสู้กด skill ของ hero เป็นอันรู้เรื่องครับ เป็นอันรู้กันว่าจบแน่ โหมันเริ่มบุกเยอะจริงๆอะนะ แต่ก็ยังอยู่ในสถานการณ์ที่ควบคุมได้อยู่ใช่ไหมคือผมไม่เห็นไงแต่ stun ได้ stun ได้ยื้อๆมันได้ โอเคโอเค โอเครอสี่หมื่น โอเค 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 สวยงาม แหลม ดี ดี ที ก็จะเดินมาก็ติด stun โดนทุกอย่าง hero เราก็ stun เป็น ถ้ามันมาเยอะจริงๆก็เดี๋ยวใช้ท่าไม้ตาย เอ้ย มันจะหนี ผมรู้เลยเมื่อกี้ หนามมันก็ทำลาย map ได้นะ กด skill ของหนามอ่ะ หนามมันก็สร้างขึ้นมาใหม่ได้ครับ ถ้าเรากดใช้ เมื่อกี้มันจะหนี ผมเลยรอจังหวะที่จะกด skill ของ hero อยู่ เดี๋ยวรอ Master Bomber ก่อน อะไรอะไรน่าจะสบายมากยิ่งขึ้นกว่านี้เยอะ มันก็เริ่มต่อกรกับเราได้ดีมากขึ้นนะ แต่ตอนนี้ถ้ามันโดนระเบิดของ Bomber Master ของผมเข้าไปเนี่ย ผมว่ามันน่าจะอยากจะร้องไห้อยู่เหมือนกัน ผมเปลี่ยน Bomber Master ให้กลายเป็น First ดีกว่า ให้มันช่วยยิงไม่ให้หลุด ชักกังวลไหนด้วย ช่วยกัน จะหลุดไหมนะ stun ไว้เผื่อ ปั้ง ไม่พัง ปั้ง ไม่พัง มันอึดไง ตอนนี้ hero ทำ damage เป็นล้านแล้วครับ มากกว่าทุกทุกผู้ ผมอยากรู้ถ้ากด skill เนี่ย เขาทำ damage เท่าไหร่ ตอนนี้แบบล้านล้านหกหก โอ้โห สี่แสน เกือบสี่แสน น่ากลัวจริงๆ ทำ damage ไปเกือบสี่แสนนะครับ ไม่ต้องกดด่านนี้ ชิล นี่ น่ารักจริงๆ hero ตัวนี้ buff ไม่เป็นเหรอ เสียดายเนาะ อุ้ย ได้อย่างนี้ Crossbow Master ไม่ได้รับการ buff ของ Alchemist เลยแม้แต่ตัวเดียว เสียดายจริงๆ คราวนี้เท่าไหร่ ตอนนี้มีสองล้านหนึ่ง ตีซะว่าสองล้านสองแล้วกัน โอ้โหห้าแสน กด skill เดียวห้าแสน damage น่ากลัวจริงๆ ผมบอกแล้วมันเป็น skill ที่แบบว่าเกือบจะดีที่สุดในเกมนี้เลยของ hero อะ skill กดของเจ้านี้นี่มันร้ายกาจครับ ปองปังปองปังปอง Come on ถ้า stun นี้ก็ถือว่าแบบไม่ได้แย่ซะขนาดนั้นอะพลังชีวิตของเรามีเป็นพันเลยครับ <laughs> เยอะแยะ สมแล้วที่เป็น hero ที่ทำ damage ได้รุนแรงจริง skill กดของเขาเนี่ย ดียิ่งกว่าทุกตัวเลยนะ เท่าที่ผมแบบว่าดูมา ไม่ไหวเราก็แค่กด ก็ตายทั้ง map เลย รอให้มันออกมาให้หมดก่อน หมดแล้วอะ คันนี้เท่าไหร่ น่าจะสามแสนสามล้านสองป่ะ เวลาพังหมดอะสามล้านหนึ่งโอเค น้อยเป็นนิดนึง เพราะมันไม่เสริมเหล็กด้วย ผมชอบ hero ตัวนี้ตอนอยู่ตรงกลางแบบมาก ผมขอ stun bloon สักนิดนึง แล้วก็กดจะได้แบบพร้อมกดจับ โอเค หนามกลับมาใหม่ละ hero เริ่มจับ ซี เอ็ม จี ทีนี้ก็สบายครับ ตอนที่มันจับอยู่เนี่ย เรารอชาร์จ cooldown ของ skill ต่างๆได้แบบ มันก็ช่วยได้บ้างเหมือนกันนะ แต่นี้จำนวนไม่เยอะ เยอะ ผมพูดเร็วไป เอ้ย ไม่เยอะ แต่นี้ง่ายจัง แค่ stun แค่นี้ก็น่าจะเหลือแหล่ละ หรือเปล่าวะ ใช่สิ ต้องใช่สิ ใช่ครับผม มันโดนจับเกือบจะหมดทุกตัวแล้ว มันก็เรียบร้อยไปซะ ให้เงินได้แค่หมื่นสามน้อยมากเลย ทะลุด่านร้อยแล้วนะ ยังได้เงินแค่นี้นี่ผมถือว่า ไม่น่ารักเอามากๆ โอ้โห สวยงามจริงๆอะนะด่านเมื่อกี้ แย่ละ แย่ละ เดี๋ยวหยุดก่อน กดไม่ทันครับผม <laughs> มันเร็วมากนะผมไม่ได้ลดคูณสองเลย แต่ก็โอเค เพราะว่าการเงินมันน้อยด่านเนี้ย แต่เราก็สามารถทำได้ขนาดนี้ผมถือว่าผม happy กับตัวเองมากๆเลยทีเดียวเชียว ยืดตัวกัน ใช้ได้ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนกับการเล่นในครั้งนี้ หวังว่าจะได้รับความแข็งแกร่ง รับรู้ความแข็งแกร่งของ hero ตัวนี้กันอย่างถ้วนทั่วนะครับ ส่วนตัวผมแล้ว เขาก็ถือว่าเก่ง เก่งแต่มันอยู่ที่ตำแหน่ง คล้ายๆกับเวลาเราเล่นเซลดา เก่งถ้าเราวางตำแหน่งได้ดี ถามว่าถ้าวางแบบไม่ได้ดีมากเล่นได้ไหมเล่นได้ แต่มันจะแสดงพลังออกมาได้ไม่เต็มที่เท่านั้นเองนะครับ โอเคครับทุกคนก็ถ้าชอบคลิปนี้นะ อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆที่จะมาต่อจากนี้นั่นเอง ส่วนการเล่นในครั้งนี้เนี่ยผมซานี่คงจะต้องขอขอบพระคุณในการรับชมมากๆเลยครับ แล้วก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวไว้ค่อยเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะ สวัสดีครับผม